เอาละค่ะทุกคนมาพบเรื่องใหม่เมื่อยันเป็นเหตุให้เราได้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ จีวอน เจ้าทำกับข้า ข้า <coughs> ข้าไม่มีวัน เทโฮ เทพของข้า เทโฮของข้า เจ้าอย่าได้อภัยให้ข้าเด็ดขาดเชียวล่ะ ข้าจะผูกพันธะไว้กับเจ้าและดับสลายไปด้วยกัน ในชาติหน้าอันไกลโพ้น ถ้าหากเราได้พบกันอีกครั้ง ขอให้ข้าได้เคียงข้างเจ้า เพื่อไถ่โทษในบาปนี้ด้วยเถิด ข้าจะไม่มีวันเฮ้อ <coughs> ฝันเหมือนเดิมอีกแล้ว ฮัลโหล นี่ โจจีวอน นายวางแผนจะย้ายไปที่อื่นจริงๆหรอ ตอนนี้ได้เวลาต้องย้ายที่แล้วล่ะ เธอเคยเห็นนักต้มตุ๋นคนไหนอยู่ที่เดิมนานๆบ้างล่ะ เฮ้ย โอ๊ย อะไรกัน งั้นฉันก็ต้องย้ายไปด้วยเลยนี่นา แต่ว่านายคิดถูกแล้วหรอ ทำไมล่ะ ไม่หรอก ฉันดันขุดประวัติของพวกลูกค้าแปลกๆไว้ก็เลยรู้เข้านั้นว่า ครั้งนี้พอหัวใจขององค์กรที่ชื่อว่าโฮซานถึงแก่กรรม มันเลยเกิดความขัดแย้งภายในองค์กรขึ้นมานะสิ เพราะงั้นสถานการณ์ถึงได้วุ่นวายไม่ใช่เล่นๆ อีกอย่างคือเรื่องอย่างชิงตำแหน่งผู้สืบทอดยังไงล่ะ แต่หนึ่งในนั้นที่ชื่อว่าจองแทโอกำลังตามหาตัวนายไม่หยุดเลยด้วย น่ากลัวชะมัด แต่ทำไมคนขององค์กรถึงตามหาฉันล่ะ คงเป็นแบบนั้นเพราะเริ่มมีข่าวลือว่านายมีอภินิหารแพร่ออกไปละมั้ง เฮ้ย เชื่อเรื่องไสยศาสตร์ซะได้ พวกคนหนุ่มสาวนี่นะ เอาเป็นว่ามันดูอันตรายอยู่นะ ฉันว่านายรีบหนีก่อนโดนเจอตัวซะดีกว่า ลูกพี่เทโฮทางนี้ครับ อะไรกันนะครับ เอะอะโวยวาย นี่เหมือนจะมีลูกค้าเลย ฉันวางสายก่อนนะ ตอนนี้ช่วยทำพิธีทรงเจ้าเลยได้ไหมครับ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าจะมากระทันหันแบบนี้แล้วก็ ที่นี่คือบ้านของร่างทรงที่พ่อหมอยอนรีประทับอยู่ใช่ไหม คุณได้นัดมาก่อนหรือเปล่าครับ หลบไปซะ ฉันจะแค่คุยด้วยนิดหน่อยเท่านั้นเอง เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณลูกค้าเปิดเข้าไปซีซัวไม่ได้นะครับ พ่อหมอยอนรีอยู่ที่นี่หรือเปล่า คุณลูกค้า นายคือพ่อหมอที่เขาว่ากันว่าแม่นคนนั้นสินะ สามหาวต่อให้จะร้อนรนเรื่องช่องทางการทำมาหากินของตนเองมากแค่ไหน แต่แนวทางปฏิบัติที่ชอบธรรมคือการรู้จักเคารพผู้สูงศักดิ์กว่า ไอ้คนที่แย่เสียยิ่งกว่าหมาซะอีก ถ้าทำให้เทพเจ้ากดขึ้นมา แกจะต้องเจอกับเพศภัยภายใน1 ปีแน่ ว่าไงนะ ไอ้เวรนี่ รู้หรือเปล่าว่านี่คือใครค่ะ ขอโทษด้วยครับ ผมจะไปเปิดประตูเข้ามาใหม่อีกครั้งครับ จองเทโอ เขาเป็นพวกงมงายเรื่องไสยศาสตร์มาก อ่ะลูกพี่ ตึกตักตึกตัก หมอนั่นคือนักเลงคนนั้นเหรอเนี่ย ดีนะที่ได้ยินเรื่องมาก่อน สรุปแล้วค่าจัดพิธีทรงเจ้าราคา 280 ล้านวอนเหรอครับ ประมาณ 6,600,000 บาท ถ้าเทียบกับอัตราแลกเปลี่ยนปัจจุบันนะคะ ใช่แล้ว มันเป็นพิธีทรงเจ้า เพื่อผู้ไว้ชนเลยนะ แกคิดว่าปลอบวิญญาณได้ง่ายขนาดนั้นเลยหรือ ขืนเรียกราคาไปครึ่งๆกลางๆ แล้วก็เดี๋ยวได้มาขอให้จัดพิธีทรงเจ้าขึ้นมาจริงๆ เฮ้ย การเรียกราคาที่เหลวไหลจนรับไม่ได้ไปเลย แล้วก็รีบไล่ไปซะ ดีเลยครับ ฉันบอกว่า 280 ล้านนะ ถึงจะไม่ใช่ราคาที่ถูก แต่ท่านมีชื่อเสียงโด่งดัง ว่าเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ แถมยังทำพิธีที่ได้ผลด้วยนี่ครับ เอ๊ะ ด็อกแบร์โอน 280 ล้านวอนไปตามเลขบัญชีที่ฉันส่งไปให้ทีนะ แบบนี้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่แบบนี้ มันต้องไม่ใช่แบบนี้สิวะ ใช่ ตอนนี้เลย ติ้งดอง ติ้งดอง มันเป็นจำนวนเงินที่ฉันไม่เคยเห็นในบัญชีมาทั้งชีวิต ถ้างั้นรบกวนด้วยนะครับ เดิมทีเรื่องใหญ่ๆมันก็เป็นแบบนั้นกันทั้งนั้นนี่ครับ เดี๋ยวจะมีคนล้มตายไปหลายคน ถ้ามีตัวน่ารำคาญมาตามติด มันน่าหงุดหงิดนี่ครับ เหตุผลแบบนั้นเองเหรอ <laughs> เชื่อใจฉันได้เลย เลย บึน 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 กับผีนะสิ ฉันจะหนี ฉันจะเพ่นแล้วเว้ย ดันไปยุ่งผิดคนซะแล้วสิ ซวยสุดๆแล้วไง จะให้ฉันทำพิธีเข้าทรงใส่พวกคนที่ตั้งใจจะฆ่าล่วงหน้าเนี่ยนะ ฮึ่มเขาคิดว่าตัวเองเป็นอสูรที่ยังมีชีวิตอยู่หรือไง ชีวิตบัดซบเอ้ย ฮึ่ม ถึงจะไม่ได้แปลกใจอะไร แต่ทำไมชีวิตฉันถึงได้ยุ่งเหยิงมากขนาดนี้กันนะ นั่นสินะ เดิมที ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ฉันก็ไม่มีดวงอยู่แล้ว คนที่เป็นพ่อแม่ก็ดันผลักภาระหนี้มาให้แล้วหนีไปต่างประเทศบ้างแหละ ฉันต้องเข้าไปมีเอี่ยวกับเหตุการณ์และอุบัติเหตุมากมายตลอดตอนสมัยเรียน แล้วยังซวยซ้ำซวยซ้อน โดนตู้ขายน้ำหยอดเหรียญกินเงินไปฟรีๆอีก ถึงผลลัพธ์นั้น ทำให้ฉันเลือกที่จะอยู่อย่างคนขี้ขลาดก็ตาม งานนี้ฉันต้องรอดไหมล่ะฮะ หาเหตุผลเข้าข้างตัวเองได้ดีเยี่ยมเลย ตุรุตุตุตุรุตุตุด น้อยแม่งตกใจหมดเลย อะไรกันทำไมจองอียองถึง ฮะ นี่ แกอยู่ไหนฮะ ไอ้บ้าเอ้ย จะตะโกนทำไมเล่า ตอนนี้นายกำลังขับรถไปเทกูอยู่เหรอ น่ะ นี่เธอรู้ได้ยังไง ได้ยินว่าพวกนายไปโกหก พวกนักเลงพวกนั้นว่าจะไปสวดภาวนาที่ภูเขาควันอัก งั้นเหรอ เออ แล้วไงล่ะ งั้นนายก็ต้องแสร้งทำเป็นไปที่ภูเขาควันอักซะหน่อยสิยะ ตอนนี้นายโดนสะกดรอยตามอยู่นะ พูดเรื่องอะไรน่ะ โดนสะกดรอยตามเนี่ยนะ ฮะ